อยากกิน
มาเอาจานมา
มันต้องควักยังไงอ่ะ ควักให้หน่อย
จก มันต้องจก
เอากุ้งเนี่ย
เอากี่ตัว
เอาตัวเดียวก็พอแล้ว
หมดจานเลยไหม
คนละครึ่งคนละครึ่งไปคนละครึ่ง
ตัวเดียวไปเลย
ไม่เอาเยอะเกิน
วันนี้ cheat day อันนี้ก็นี่แล้ว
เยอะเกิน
เอาซ่อมมา สอนเพื่อนสอนเพื่อน จริงๆแล้วมันก็
นะเห็นไหมมันยาก เธอยังทำไม่ได้เลยฉันจะทำได้ไหมล่ะ
ได้ เรื่องนี้ มีกุ้งนะพรีเซนเตอร์ก็ต้องดูแลดีละพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพิ่นกับสิว่าเขาดูแลบ่ดีอีกละ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พรีเซนเตอร์ฮอด500,000สิ้นไปนี่
อยู่ที่บอสค่ะไม่ได้อยู่ที่พรีเซนเตอร์ เป็นเจ้าของแบรนด์จะมาเอาภาระมาให้พรีเซนเตอร์ไม่ได้นะคะ ต้องทำเองนะคะ
ครึ่งทางแล้วนะครับใกล้ครึ่งทางแล้วไปใส่มาใส่มาก่อนเนี่ยนี่
ก็วางไว้ก่อนก็ได้
อะ
อันนั้นมันจานเธอนี่
ฝากก่อน เออฝากก่อน
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เธอก็เอาไปแล้วฉันเอาแค่อันนี้
ไม่กินหนึ่งตัวหนึ่งตัวเชื่อหน่อยไม่อ้วนกินกุ้งไม่อ้วนไม่แต่เขาเรียกว่าอะไรนะมันมีอะไรนะ ครับผมคนครับ
พอแล้ว
แป๊บหนึ่งโอ้ยซีดีเป็นอันนี้ไหม
ไม่เอาพอไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องจิ้มอะไรไหม
น้ำจิ้มไหมซีฟู้ด
ไม่ใช่ซีฟู้ดอันนั้นหรอ
อ๋อมันมีให้แล้วนี่มันราดมาแล้ว
ใช่เหรอ อืมอร่อย
แซ่บบ่
อร่อย ขอบคุณค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ไม่เอา ไหนเธอไม่กินเลย
แป๊บหนึ่ง กินหมด เออ
กินหมดเลย
เอาอีกครับ เอาอีกตัวหนึ่งไหม
ไม่เอา
กินโลจะยานยังยานอ้วนเถอะ
ก็มันเยอะเดี๋ยวค่อยๆเห็น